ทำนายดวงชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ตัดเวลาตั้งแต่ 16 กันยาจนถึง 15 ตุลาคมของทุกปี คลิปนี้เป็นคำทำนายดวงแบบทั่วไป เป็นคลิปมืด ให้ตั้งใจฟังอย่างเดียว ให้ตั้งใจฟังอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2567 กรุณากดเข้าไปที่ใต้คลิป เอจะทิ้งลิงก์ดวง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคมเอาไว้ให้นะคะ ชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์เนี่ยได้รับอิทธิพลที่ไม่ดี เพราะมีจันทร์ดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนตุลาคม ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกันย์และหลายๆท่านเนี่ยจึงมีเคราะห์เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยประสบอุบัติเหตุการทะเลาะเบาะแว้งกับหลายๆคน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่คุณไม่พอใจมาจากการสูญเสียผลประโยชน์ในการทำงาน มีความไม่พอใจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณสูญเสียผลประโยชน์ในการทำงานทำให้ไม่พอใจอย่างมาก ท่านถูกละเลย คุณถูกละเลย แทนที่จะได้เลื่อนตำแหน่งก็ไม่ได้เลื่อน ฝีมือในการทำงานเนี่ยผู้ใหญ่เขามองข้าม คุณทำงานเก่ง คุณทำงานเจ๋ง คุณทำงานดี แต่คนเขาไม่สนน่ะ มันเหมือนคุณเปิดร้านขายขนมครกอ่ะ ร้านคุณทำอาหารสะอาดมาก ทำขนมดีมากเนี่ย แต่คนไม่กินอ่ะ มันเลยเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ฉันมีฝีมือในการทำงาน แต่ทำไมถึงถูกลูกค้าละเลย คุณมีความทะเยอทะยานและมีอุดมคติที่ดีนะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยสูญเสียความมั่นใจในการทำงาน คุณไม่พอใจที่ถูกละเลย ท่านที่ทำราชการเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งล่าช้าถูกคนเมิน งานที่ดีเนี่ยถูกทำให้สูญเปล่า เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้รับการชื่นชมในความสามารถ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ คุณจะได้ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะได้เจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรม หรือเจออาจารย์เก่ง ได้ครูดี ถ้าท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะได้อาจารย์เก่ง ได้ครูเก่ง ได้คนเก่งๆมาเป็นอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ที่ จิตใจมีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหามีความกรุณา คุณอาจจะสนใจศึกษาเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สถาบันการศึกษา ความเชื่อ หรืออาจจะ บางท่านก็คือตัดสินใจที่จะเรียนต่อในระดับที่มันสูงขึ้นนั่นเอง คุณเบื่อที่ว่าต้องทำงานร่วมกับคนที่ มองโลกในแง่ร้าย ทำงานร่วมกับคนที่ขี้อิจฉา มีเจตนาชั่วร้าย คุณเบื่อที่จะต้องทำงานร่วมกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง ดื้อรั้น คุณรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมที่คุณต้องมาอดทนทำงานร่วมกับคนที่ ไม่มีสมองวุฒิภาวะต่ำ แล้วก็เบื่อ บางครั้งเนี่ยคุณก็มีความโกรธแค้นอาฆาตในจิตใจ บางครั้งคุณก็รู้สึก สุขภาพไม่ดี บ่นนั่นบ่นนี่ ซึ่งมาจากความชรา สุขภาพจิตแย่เพราะ ฮอร์โมน อาจจะเป็นผลมาจากความชราความแก่ ทำให้ขี้หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่คุณน่ะจะช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญเยอะ คุณมีเจตนาที่ดีที่อยากจะ ช่วยทางด้านการกุศล อยากจะทำบุญ อยากจะสะสมบุญบารมี มีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทางเนี่ยไปให้ ทุนการศึกษาหรือช่วยเหลือคนที่ว่าเขา จนกว่า ในบ้านของคุณเนี่ย หรือในความสัมพันธ์ของคุณกับครอบครัวเนี่ย ก็ถือมีความสุข ชีวิตครอบครัว มีความสุข สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีคนดีๆมาจีบ คุณมีความสุข เมื่อได้อยู่บ้าน คุณรู้สึกปลอดภัย จะมีชาวราศีกันบางคนเนี่ยวางแผนที่จะ ซื้อบ้าน คุณเบื่อที่ต้องทำงานร่วมกับคนที่ชอบเอาเปรียบขี้เหนียว ธุรกิจที่คุณทำอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิเนี่ยจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนตรวจสอบภาษี มีปัญหาเกี่ยวกับภาษี คุณไม่ควรไว้ใจใครมาก ควรจะระวังคำพูด คุณมีความคิดอยากจะขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีประโยชน์ อยากจะขายที่ดินที่ไม่ได้ใช้ คุณมีความคิดอยากจะขายบ้าน อยากจะขายที่ดิน เพื่อเอาเงินก้อนมาลงทุน คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เบื่อที่ต้องทำงานร่วมกับคนที่มีความวิปริตทางด้านอารมณ์ คุณรู้สึกสภาพจิตใจอ่อนแอ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความขี้อิจฉา คุณกำลังจะระเบิดอารมณ์โกรธ คุณมีความอิจฉาริษยาในใจ ซึ่งคุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณรู้สึกโกรธ รู้สึก ฟุ้งซ่าน ช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณใช้เงินเก่งนะ วัตถุนิยมใช้เงินเก่ง มีดวงเกี่ยวกับ ทางกฎหมาย อาจจะมีคดีความ อาจจะมีเรื่องราวทางกฎหมาย มีปัญหาทางคดีความ มีดวงที่ว่าคุณเนี่ยจะต้องไปปรึกษาหารือกับทนายความ อาจจะโดนเรื่องภาษีย้อนหลังก็ได้ในบางท่าน คุณจะมีความสุขมากขึ้น เพราะคุณจะได้เจอบุคคลที่มีเกียรติยศ มีคุณธรรมที่จะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณ บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ เป็นคนที่รักความชอบธรรม เป็นคนมีความยุติธรรม เป็นคนที่จิตใจดี คุณอาจจะได้เจอคนดีๆที่จะเข้ามาช่วยเหลือ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องคดีความเนี่ย ท่านก็จะได้รับความยุติธรรม หากท่านเป็นฝ่ายผิด ท่านก็ถูกตัดสินโทษผิด ถ้าหากท่านเนี่ยได้รับความอยุติธรรมถูกใส่ร้ายป้ายสี คุณก็จะได้รับความเป็นธรรมกลับมา จะมีคนรู้ความจริงในสิ่งที่ เกิดขึ้น สถานการณ์ก็ถือว่ายังไม่ค่อย โอเค เรื่องการพนันเรื่องหวยอย่าไปเล่น เพราะเล่นแล้วมันเจ๊ง คุณไม่ควรเล่นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย เอ๋มองว่าถ้าท่านยังโสดอยู่ก็จะมีคนดีๆมารักมาชอบ ให้ระวังจะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า ผู้หญิงที่นิสัยเอาแต่ใจตัวเองชอบเรียกร้อง คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่แบบมีพลังงานลบๆมีปัญหากับผู้ใหญ่เพศหญิง ตัวคุณเองเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินนะ แล้วก็มีความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างบางอย่างอยู่ในจิตใจแต่คุณน่ะก็มีเกณฑ์จะได้รับรางวัลสำหรับความเพียรพยายามของคุณนั่นก็คือมีเกณฑ์ได้รับรางวัลมีเกณฑ์ได้รับถ้วยรางวัลผลกำไรออกมาดีคุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณ อาจจะใช้เงินเก่งก็จริงแต่ถือว่าคุณมีอิสระทางด้านการเงินและคุณก็หาเงินได้เรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีค่ะ